ไทยบางคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศค่ะล่าสุดนะคะนายกสมาคมชาวนาไทยได้ทวงถามกับรัฐบาลในการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศนะคะล่าสุดทางด้านนายกสมาคมนะคะคุณปราโมทก็ได้สอบถามไปยังรัฐบาลถึงการจ่ายเงินนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังโดยการจ่ายเงินในครั้งนี้รัฐบาลก็วางกรอบในการจ่ายอยู่ที่ไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่หรือจ่ายอยู่ที่ 10,000 บาท การจ่ายเงินนะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.โดยมีนายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมได้มีมติเห็นชอบในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทและที่สำคัญจะจ่ายให้เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรงบประมาณวงเงินที่ใช้คาดการอยู่ประมาณ 2,800 ล้านบาท ล่าสุดนะคะนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เผยกับนักข่าวถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 การจ่ายเงินจะจ่ายในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทซึ่งได้สอบถามทางด้านนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นระยะเวลาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีชาวนาทั่วประเทศสอบถามกันเข้ามานะคะว่าเงินจะได้รับเมื่อไหร่รัฐบาลจะจ่ายให้วันไหนและจะจ่ายผ่านระบบใดบ้างการจ่ายเงินนะคะณปัจจุบันนี้ได้ล่วงเลยมาค่อนข้างเนิ่นนานแล้วและที่สำคัญชาวนาก็ประสงค์ที่จะเตรียมเข้าสู่นาปีจึงค่อนข้างจะใช้งบประมาณพอสมควร ทางอธิบดีก็รับปากนะคะว่าได้แน่นอนและจะนำเรื่องเข้าทบทวนยังนบข.เนื่องจากมีเกษตรกรผู้มาขึ้นทะเบียนมากกว่า 700,000 รายคาดว่างบประมาณที่ใช้จะเพิ่มขึ้นจากกรอบวงเงินเดิมอยู่ราวๆ 7,000 ล้านบาท กำหนดการในการประชุมกับนบข.นะคะไม่เกิน 2 สัปดาห์นี้หากประชุมแล้วเสร็จก็จะนำเรื่องเข้าครม.ต่อไป ในขณะที่แหล่งข่าวกรรมการจากนบข.ก็ได้กล่าวว่าการที่นบข.มีมติให้ความเห็นชอบในการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนั้นจะต้องผ่านความเห็นชอบมาจากคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด และด้านการผลิตนะคะก่อนจะนำเข้านบข.
หากย้อนไปเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เสนอเกี่ยวกับนโยบายช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังไว้ 3 มาตรการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการขยายโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปัง ช่วยค่าฝากเก็บนะคะในอัตรา 1,500 บาทต่อตัน เป็นระยะเวลา 1-5 เดือน ในพื้นที่ 72 จังหวัด และก็มาตรการที่2นะคะก็คือการเพิ่มช่องทางการตลาดในประเทศโดยมีจุดรับซื้อรัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการตันละ 500 บาท กับผู้ประกอบการช่วยซื้อในราคานำตลาด 300 บาทต่อตัน เป้าหมายนะคะที่ต้องการอยู่ราวๆ 300,000 ตันในพื้นที่ 72 จังหวัดเช่นเดียวกัน และโครงการที่ 3 นะคะ โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกข้าว ช่วยดอกเบี้ยผู้ประกอบการ 6% สำหรับผู้ประกอบการเก็บสต็อก 2-6 เดือนค่ะ นี่ก็คือมาตรการในการช่วยเหลือนะคะ ที่ทางด้านรัฐบาลได้วางกรอบนอกเหนือจากการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท แต่การสอบถามในครั้งนี้นะคะ ก็ยังคงได้คำตอบเดิมคือรอการประชุมจากทางด้านนบข.เพื่อเตรียมนำเข้าสู่ครม.หากผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่จัดตารางการโอนเงินก็จะเป็นทางด้านของธกส.ดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในลำดับต่อไป เดี๋ยวทางเราจะอัปเดตข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง คุณพ่อคุณแม่ต้องการทราบรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ